โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าผิวดีขึ้นมาก เด้งอิ่มฟูจนหลายๆคนทักเลยค่ะว่าไปทำอะไรมานะคะ รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ครีมน้ำมันม้าทองคำนาวโซนะคะ ผิวหยาบกร้าน ผิวแห้งกร้าน รูขุมขนกว้าง จุดด่างดำเยอะ ตอนนี้อายุเข้าย่าง สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ครีมน้ำมันม้าทองคำนาวโซนะคะ ผลิตที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ จะเป็นครีมที่ใช้เป็นประจำแล้วก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ เป็น ทรี in วัน ค่ะ สามารถเป็นได้ทั้ง Day Cream Night Cream แล้วก็ Sleeping Mask ค่ะ ครบจบในกระปุกเดียวเลยนะคะเนื้อครีมเขาว่าดีมากเลยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของนาวโซเลยนะคะ นี่ความลงก็ไม่ยืดเห็นไหม ซึมเข้าผิวได้เร็วมาก ไม่เหนียวเหนอะหนักหน้าเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการดูแลผิวพรรณของตัวเองนะคะ นาวโซตัวนี้นะคะ คือครีมในดวงใจมากๆเลยค่ะ โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าผิวดีขึ้นมาก เด้งอิ่มฟูจนหลายๆคนทักเลยค่ะว่าไปทำอะไรมานะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าใช้ครีมที่ดีแบบครีมนาวโซ ครีมน้ำมันม้าทองคำตัวนี้ค่ะ